สวัสดีค่ะท่านที่เข้ามารับชมคลิปทุกท่านนะคะวันนี้เราก็จะมาฝึกทำข้อสอบกันในเรื่องของระบบตัวเลขฐานต่างๆกันนะคะเราไปเริ่มข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อที่1ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องสังเกตดีๆนะคะเขาเขียนว่าไม่ถูกต้องนะคะ อ่ะเราไปดูข้อกอไก่กอไก่นะคะ151ฐาน6 151ฐาน6ปกติที่เราทำใช่ไหมคะเรานับตัวเลขจากด้านหลัง1 2 3ใช่ไหมคะอ่ะมี3หลักใช่ไหมคะ3หลักเพราะฉะนั้น6ก็ต้องยกกำลังอะไรคะยกกำลัง2เพราะฉะนั้นก็จะเป็น1คูณ6ยกกำลัง2ตัวแรก แล้วก็ไล่ไปใช่ไหมคะแสดงว่าข้อนี้ถูกไหมคะเรียนก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะต่อไปข้อขอไข่ เรานับตัวเลขดูนะคะ1 2 3 0 1 2 3 0ฐาน4ฐาน4เห็นไหมคะนับจากด้านหลัง1 2 3 4มีตัวเลขทั้งหมด4หลักใช่ไหมคะ4หลักก็จะเป็นนะคะ1คูณ4ยกกำลัง3นะคะ ตัวแรกนักเรียนก็ลองวิเคราะห์ดูว่าข้อนี้ถูกไหมนะคะต่อไปข้อคอควายคอควาย6051 6051ฐาน7มีตัวเลขกี่ตัวนับจากด้านหลัง1 2 3 4นะคะมีตัวเลขทั้งหมด4ตัวเพราะฉะนั้น4ตัวก็จะเป็น6คูณ7ยกกำลัง3นักเรียนก็ไปดูนะคะว่าตรงไหมนะคะค่อยๆไล่ดูนะคะ ต่อไปข้ององูนะคะข้ององู10201ฐาน3มีตัวเลขกี่ตัวลองนับดูนะคะ1 2 3 4 5มีทั้งหมด5ตัวเพราะฉะนั้นตัวแรกก็จะเป็น1ก็จะเป็น เท่าไหร่คะเป็น1คูณ3ยกกำลัง4แล้วก็ไปเทียบดูนะคะว่า อ่ะ มันถูกไหมลองไล่ดูนะคะ ก็ ประมาณนี้กขอคอหรืองอเป็นข้อที่ไม่ถูกต้องนะคะ ต่อไปเราไปดูข้อที่2ข้อที่2ค่าของ1 2 3 1 2 3 0ฐาน4ตรงกับข้อใด1 2 3 0ฐาน4ตรงกับข้อใดอ่ะลองดูนะคะ1 2 3 0ฐาน4มีตัวเลขกี่ตัวนับจากด้านหลัง1 2 3 4มีตัวเลขทั้งหมด4หลักใช่ไหมคะ4หลักก็จะเป็น1คูณกับ1คูณกับ4ยกกำลัง3 1คูณกับ4ยกกำลัง3 1คูณ4ยกกำลัง3เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ1คูณ4ยกกำลัง3หมายความว่า4แต่4ยกกำลัง2ก็จะเป็น4คูณ4เท่ากับ16 4คูณ4เท่ากับ16 4ยกกำลัง3ก็คือ4คูณ4คูณ4เท่ากับ16คูณ4เท่ากับ64นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูทีละตัวนะคะก็จะเป็น คูณกับ4ยกกำลัง3ก็คือคูณ6กับ64เพราะฉะนั้น1คูณ64ก็ได้เป็น64ต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น64ใช่ไหมคะต่อไป2อยู่ในหลักที่3ก็จะเป็น2คูณกับ4ยกกำลัง2 4ยกกำลัง2ก็คือ16ก็จะเป็น2คูณกับ16 2คูณกับ16เป็น32ต่อไป3 3อยู่ในหลักที่2ก็จะเป็น4ยกกำลัง1เพราะฉะนั้นก็จะเป็น3คูณกับ4 3คูณ4เป็นเท่าไหร่คะเป็น12ดังนั้นนะคะได้เป็น12แล้วเนาะ ตัวสุดท้ายเลข0ก็คือบวก0ไปเลยบวก0ไปเลยนะคะบวก0ไปเลยเพราะฉะนั้น เราก็จะได้เป็น64บวก32บวก12เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ100เท่าไหร่ไม่รู้ไปหาเอาเองนะคะ อ่ะต่อไป เนี่ยก็ไปดูช้อยนะคะก็ไก่64ขอไข่108คอควาย642งองู1230ต่อไปข้อที่3ค่ะ ข้อที่3กำหนดให้0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 A B นะคะเพราะฉะนั้นเราจะให้ A แทนด้วย เราจะให้ A แทนด้วย10 B เราจะแทนด้วย11สัญลักษณ์พื้นฐานในระบบตัวเลขฐาน12นะคะดังนั้นก็ถามว่า 2a b ฐาน12มีค่าตรงกับข้อใดอ่ะเราก็ไปดูวิธีการทำ2 2a b ฐาน12 2a b ฐาน12ก็จะเป็น2คูณกับฐาน12ตัวเลขนับจากด้านหลังมี1 2 3 3หลัก3หลักก็ยกกำลัง2เพราะฉะนั้น ก็จะเป็น2คูณกับ12ยกกำลัง2ก็คือ12คูณ12 12 12เป็น12 12เป็น144โทษทีค่ะ144เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น2คูณ144นั่นเอง2คูณ144เท่ากับ288ต่อไป A ก็คือ10 A ก็คือ10 10คูณกับ12ยกกำลัง12ยกกำลัง 1 ก็คือ 12 เพราะฉะนั้น 10 คูณกับ 12 10 คูณกับ 12 เท่ากับ 120 ก็จะเป็น 120 ต่อไปบวกด้วย บวกด้วย บวกด้วย b คือ 11 11 คูณกับ 12 ยกกำลัง 0 ยกกำลัง 0 ก็คือ 1 นั่นเอง 11 คูณกับ 1 11 คูณกับ 1 ก็จะเป็น 11 เพราะนั้น 288 บวก 120 บวก 11 เป็นเท่าไหร่ ก็ไก่ตอบ 419 ขอไข่ 430 คอควาย 520 งองู 5,211 ต่อไปคำถามข้อ 4 และข้อ 5 จะใช้ช้อยเดียวกันนะคะ จะใช้ตัวเลือกเดียวกันนะคะ ข้อที่ 4 ค่าของ 1เราก็ไปดูค่าของ 1 ค่าของ 1 ใน ค่าของ 1 ในอะไรคะ 1 2 3 ฐาน 4 ฐาน 4 ก็คูณกับ 4 ตัวเลขนับจากด้านหลัง 1 2 3 ตัวที่ 3 ตัวที่ 3 ก็ยกกำลัง 2 เพราะฉะนั้น 4 คูณ 4 เป็น 16 1 คูณกับ 16 เป็นเท่าไหร่นะคะนักเรียนก็ตอบเข้าไปกอไก่ตอบ 8 ขอไข่ตอบ 16 คอควาย 64 งองู 512 ต่อไป ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 8 ค่าของ 8 ใน 1083 ฐาน 8 มีค่าตรงกับข้อใด มีค่าตรงกับข้อใด เพราะนั้น 8 8 คูณกับอะไร ฐาน 8 เหมือนกัน นับจากด้านหลัง 1 2 ที่ 2 ที่ 2 ยกกำลัง 1 เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 8 คูณกับ 8 8 คูณ 8 เป็นเท่าไหร่ นักเรียนก็ไปดูนะคะ ช้อย 8 8 เป็นเท่าไหร่ ช้อยมีให้เลือกกอไก่ 8 ขอไข่ 16 คอควาย 64 งองู 512 ต่อไป ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 กับข้อที่ 7 ใช้ช้อยเดียวกันนะคะ ใช้ช้อยร่วมกัน ข้อที่ 6 5 5 ใน 1 5 4 3 ฐาน 6มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่า 5 ใน 2451 เราก็ไปดูนะคะ 5 คูณกับอะไร ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 3 ก็ 5 คูณกับ 6 ยกกำลัง 2 6 6 เป็นเท่าไหร่ 6 6 36 ก็จะเป็น 5 คูณกับ 36 5 คูณกับ 36 5 คูณกับ 36 เดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้ 5 คูณกับ 36 5 คูณกับ 36 เพราะฉะนั้น 5 6 30 ทด 3 5 35 16 17 18 180 ต่อไป 5 5 ใน 2451 5 ตัวนี้อยู่ในฐาน 10 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ตัวหลักที่ 2 ก็จะยกกำลัง 1 ก็คือ 5 คูณกับ 10 เท่ากับ 50 เพราะฉะนั้น 180 มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ 180 ก็จะเป็นมากกว่า มากกว่าเท่าไหร่เรียนก็ลองไปลบดูนะคะ กอไก่มากกว่าอยู่130ขอไข่น้อยกว่าอยู่130คอควายมากกว่าอยู่376งองูน้อยกว่าอยู่376ก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะคะ ข้อที่7 4 4ใน1 5 4 3ฐาน6ก็คือ4คูณกับ6ยกกำลังตัวที่เท่าไหร่ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่2ก็ยกกำลัง1เพราะฉะนั้นก็จะเป็น4คูณกับ6 4คูณ6เป็น24ตัวต่อไปค่าของ4ใน 2451 ค่าของ4 4ในหลักที่นับจากด้านหลังในหลักที่3เพราะฉะนั้นก็4คูณกับ10ยกกำลัง2 10ยกกำลัง2 10 10เป็น100เพราะฉะนั้น4คูณกับ100มีค่าเท่ากับ400นั่นก็คือ24น้อยกว่าอยู่ น้อยกว่าเท่าไหร่ก็ลองไปตอบดูนะคะ